Ranger นะคะ วันนี้จัดไปเครื่อง สองจุดสอง สี่ ประตูนะลูกค้าคันนี้ XLT นะคะ ปี สิบเก้าจุดยี่สิบ นะ รถเพิ่งเข้าใหม่ลูกค้าขาเหมือนได้ป้ายแดงไปขับเลยนะ ไมล์น้อยด้วยนะคะ คันนี้สีขาวนะคะ ตาไฟโปรเทคเตอร์นะกระจังหน้าหล่อๆนะคะ แล้วก็มีไฟตัดหมอก คันนี้เดิมๆโรงงานล้อยาง Bridgestone นะลูกค้านะ เครื่อง สองจุดสอง เกียร์ หก สปีด ระบบไฟฟ้าทั้งคัน ไมล์หกหมื่นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะ ออปชั่นนะเพียบเลยนะคะ แผ่นเพจอยู่นะลูกค้าเม็ดอาร์คมชาร์จระบบไฟฟ้าหมดเลยจ้า กว้างๆเลยนะคะ ท้ายจุดเดิมท้ายเดิมนะลูกค้าเซ็นเซอร์สี่ตัวนะคะ แล้วก็แม็กไลเนอร์ตรงรุ่นนะลูกค้านะ เดี๋ยวดูหน้าห้องเครื่องบ้าง คันนี้ แปดพันเจ็ดร้อย ตลอดสัญญาลูกค้าเริ่มต้นฟรีดาวน์ช้าหมดอดแน่ๆแหละ ใครเห็นนะต้องรีบทักมาจองเลยนะคะ แล้วก็ของเรานะ จองบัตรประชาชนหนึ่งใบนะคะ เดี๋ยวดำเนินการให้หมดเลยนะ ห้องเครื่องนิ่งๆแบบนี้เลยนะจ๊ะ ใครสนใจเบอร์โทรลิงก์ไลน์ปักหมุดไว้ให้ด้านล่างทักมาโทรมาได้เลยค่ะ